นะครับชุดนี้ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับการเรียนการศึกษานะครับผมใส่ฮาร์ดดิสก์ให้ได้สองร้อยห้าสิบจิกห้าร้อยจิกเนี่ยผมขายให้ได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ถ้าท่านเอาไปใช้เล่นมัลติมีเดียเล่นเพลงที่บรรจุข้อมูลเยอะๆเนี่ยผมใส่ให้หนึ่ง ที บี นะครับขายให้ขายให้ สองพันห้าร้อย บาทอ่าพร้อมพร้อมเนื้อนะครับส่วนเฉพาะตัวเคสนะครับที่ผมพูดในเฉพาะเคสถ้าไม่เอาฮาร์ดดิสก์เลยนะครับท่านเอาไปเลย หนึ่งพันหกร้อย สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับสายมัลติมีเดียทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาชมระบบมัลติมีเดียราคาถูกนะครับราคาถูกตัวนี้ผมจะมานำเสนอ พี ซี นะครับ พี ซี เป็น Core ทู นะครับเป็น Core ทู สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อ่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับแปดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับความเร็วที่ สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับถือว่าเป็นความเร็วที่ตัวสุดท้ายที่เร็วนะครับสามารถใส่แรมได้ สามถึงสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับหรือว่าแปดจิกก็ยังได้นะครับมีหน้าตาตัวเคสเขาก็ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดสวยสามารถยัดใส่กล่องได้หรือว่า ทำเป็นระบบมัลติมีเดียที่บ้านได้นะครับ สำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือก็ ใช้งานในด้าน ความบันเทิงในบ้านนะครับอย่างเช่นลงคาราโอเกะร้องเพลงในบ้านนะครับสำหรับผู้ที่จะไปนำไปใช้ในงานในงานร้านอาหารนะครับหรือร้านคาราโอเกะเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์พวกนี้นะครับ จากราคาเป็นหมื่นเหลือราคาพันสองพันเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพราะว่างานระบบมัลติมีเดียพวกดนตรีเพลงเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์สมัยใหม่ความเร็วสูงมากนะครับตัวนี้ก็ยังถือว่ามีความเร็วสูงและใช้งานได้อยู่ที่สำคัญนะครับเขามี เขามี ลิขสิทธิ์ของ Windows นะครับ เนื่องจากเป็นคอมพิวเตอร์มือสองน่าจะใช้ในสำนักงานหรือว่าทางราชการหรือว่า แล้วก็ผมลงทะเบียนแล้วสามารถลงทะเบียนได้นะครับใช้ Windows แท้ๆได้เลยนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเหมาะมากนะครับสำหรับการศึกษาสำหรับการศึกษาที่ท่านที่มีลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสลักเปิดนะครับไม่เหมือนเคส เมืองไทยนะครับ อ่าอันนี้เป็นเคสแบรนด์เนมนะครับ ยี่ห้อ Lenovo นะครับสามารถเปิดได้ดูได้เนื้อในตัวนี้ก็จะมี ซี พี ยู นะครับ อ่ามีช่องใส่แรมได้สี่ช่องเลยนะครับมีซ็อกเก็ตสี่ซ็อกเก็ต นะครับ ระบบสายต่างๆวางเรียบร้อยตัวนี้ผมใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้หนึ่ง ที บี นะครับ เพื่อ จะสามารถลงเพลงที่เป็น วี ซี ดี ได้ถึง สองพันห้าร้อย เพลงนะครับ หรือ ห้าพัน เพลงเลยก็ได้นะครับ โดยที่เราจะคัดคัดลง แนะนำให้ใช้ถ้าเป็นระบบ บันเทิงนะครับ แนะนำไว้ใช้ในบ้านนะครับ แต่ถ้าไปใช้ในงานธุรกิจ ผมแนะนำให้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์เพลงทุกค่ายเลยนะครับ ก็ทุกวันนี้ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ผู้ผลิตเพลงนักแต่ง นะครับ แล้วก็ผู้บันทึก ต่างๆนะครับ เราต้องช่วยเหลือกันนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ลิขสิทธิ์เรื่องลิขสิทธิ์ใครก็ สงสัยก็ ผมสามารถแนะนำให้ได้นะครับ ไม่ว่าค่ายต่างๆ การติดต่ออย่างไรนะครับ เดี๋ยวนี้ สามารถติดต่อง่ายครับ มีการติดต่อได้เปิด search อินเทอร์เน็ตเข้าไปก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนซื้อยากโดนจับง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อง่ายนะครับ ซื้อง่ายสามารถตกลงกับเจ้าหน้าที่เขาได้เลยนะครับ อันนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาก็จะมีพอร์ตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พอร์ต วี จี เอ นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี เนี่ยครับจุดเชื่อมต่อมี ยู เอส บี เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ก็ ทันสมัยนะครับ มีลำโพงในตัวนะครับ เครื่องเครื่องเคสแบบนี้จะมีลำโพงในตัวเนี่ยผมชอบมากเลย นะครับ เนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เปิดจอกันดูเลยนะครับผม สามารถที่จะ หน้าตาก็สวยน่ารักเล็กกระทัดรัดสำหรับเครื่องเสียงชุดเล็กนี่สบายๆนะครับ เราสามารถที่จะใส่กล่องไปได้เลยนะครับ ใส่ในแหลกไปได้เลยนะครับ โดยต่อปีกนิดหน่อยนะครับผม เนี่ยมาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอเขารายละเอียดครบถ้วนนะครับ รายละเอียดครบถ้วน ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันมันจะสามารถเล่นคาราโอเกะอย่างที่เราพูดไว้ได้ไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูโปรแกรมดูอ่าเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมเขานะครับ เรา จะไม่เปิดเสียงนะครับ เปิดให้ดูเฉยๆนะครับว่าเนื่องจากผลงานเพลงทุกผลงาน ก็จะมีลิขสิทธิ์นะครับ เราจะสามารถจะรันให้ดูว่ามันสามารถเปิดได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองป้อนเพลงเข้าไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะ ใช้งานได้เลยนะครับ ถือว่ามัน ความเร็วนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มการ์ดจออะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไร นอกจากว่าเราจะเพิ่มการ์ดจอประเภทที่ว่าให้มันเข้ากับจอทีวีเราได้ สามารถเล่นเป็นจอเดียวหรือสองจอก็ได้นะครับผม ความ สามารถของคอมพิวเตอร์นี่หลากหลายอยู่แล้วนะครับ หรือหรือหรือนะครับ ใครที่ ต้องการให้เราไป เซตห้องนะครับ ไปแนะนำการเซตห้องคาราโอเกะห้อง วี ไอ พี ให้ หรือว่าในร้านอาหารเนี่ยเราก็ เราก็ไปเซตให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าลืมค่าลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์ก่อน ถ้าเจ้าของ ผลงานเข้ามานะครับถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์เข้ามาเราก็ ตกลงกับเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้เราใช้ยังไงทดลองยังไง ค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะลงให้ดำเนินการให้นะครับ ปัจจุบันนี้คุยกันได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เขาจะมาเล่นเราก่อน เราต้องคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันนะครับ มีปัญหาตำรวจในพื้นท่งพื้นที่นะครับ ถ้าเราทำอะไรที่ถูกต้องซื้อ เขา ด้วย เราจะลงทุนเอาเงินแสนนะ เงินหมื่นเราก็ต้องซื้อนะครับเราต้องเป็นมันเป็นการลงทุนนะครับผม เนี่ยครับทีนี้เรามาดูการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเราต่อสายแลนหรือว่า Wi-Fi เข้าไปนะครับ เราสามารถซื้อตัว Wi-Fi ตัวเล็กๆมาเสียบได้เลยนะครับเมื่อต่อสายแลนเข้าไป อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดอินเทอร์เน็ตให้ดู เร็วนะครับนี่แค่ใส่ใส่แค่แรมแค่สองจิกนะครับ เสถียรมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเข้าปุ๊บเปิดติดปั๊บนะครับ อันนี้เราจะลองเข้า YouTube ดู เห็นไหมครับ สำหรับการเรียนการศึกษาของบุตรท่านนะครับโอ้โหเปิดเทอมทีก็ย่ำแย่แล้วยังจะไปซื้อคอมพิวเตอร์ตัว สองสาม หมื่นไม่ต้องไปตามใจมากนะครับซื้อตัว สามพัน ก็พอนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับการเรียนการศึกษานะครับผมใส่ฮาร์ดดิสก์ให้ได้สองร้อยห้าสิบจิกห้าร้อยจิกเนี่ยผมขายให้ได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ถ้าท่านเอาไปใช้เล่นมัลติมีเดียเล่นเพลงที่ บรรจุข้อมูลเยอะๆเนี่ยผมใส่ให้หนึ่ง ที บี นะครับขายให้ขายให้ สองพันห้าร้อย บาทอ่าพร้อมพร้อมเนื้อนะครับส่วนเฉพาะตัวเคสนะครับที่ผมพูดในเฉพาะเคสถ้าไม่เอาฮาร์ดดิสก์เลยนะครับท่านเอาไปเลย หนึ่งพันหกร้อย อย่าลืมนะครับฮาร์ดดิสก์เพื่อการศึกษา หนึ่งพันแปดร้อย ฮาร์ดดิสก์เพื่อความบันเทิง สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าจะเอาอุปกรณ์พวกเมาส์คีย์บอร์ดจอนะครับ ท่านบวกเข้าไป พันเดียวนะครับพันเดียว นะครับเป็นของมือสองนะครับ สำหรับผมมีเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆเอาของดีๆมาฝาก พี่น้องชาว เครื่องเสียงกลางแจ้งหรือว่าผู้ที่มีลูกหลานที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ในระดับประถมมัธยมนะครับส่วน จะอยากได้ราคาถูกหรือว่าลดต้นทุนในการทำมาค้าขายนะครับในร้านอาหารหรือความบันเทิงในบ้านนะครับอยากจะร้องเพลงจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ มา ติดต่อผมได้นะครับที่อยู่ข้างล่างมีเบอร์โทรนะครับสามารถที่จะ เซฟ เป็นเบอร์ไลน์ได้เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ